ไปแล้ว
โอ้ ยวอดนี้
ชัดแจ๋ว
น่าจะไม่ไปไหน อือ
อืมอุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ยทุกคนอยู่ในนี้อืม
กิด
พวกบ้านหนองบัว
ดำปื๊ดบางแล้วนี่
โอ้ยสองคนนี้ทุกคนดู
สีสวยสีสวย
ตากล้องดูดู ตากล้อง
อืม
เดี๋ยวจับไปให้ดูในมือ
สีคมสีคม
แล้วใหญ่ด้วยนะตากล้องเนาะ
สีคมด้วยหางสวยด้วย
ดูตากล้องโอ้ย
Sorry ass D J.
โย่สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเยซีบลัก คลิปแรกเป็นไงทุกคน ได้เป็นแน่นๆเนาะๆคลิปที่สองมาดูการขอบฝั่งนี้เมื่อกี้เราถ่ายขอบฝั่งนู้นนะถ้ามีตักดีๆได้เยอะแหละแต่ว่ายังมีจะแยกถุงนี่คน ขอบฝั่งนี้จะแยกถุงเดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งไหน ปลาจะสวยกว่ากันแล้วก็ อีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นข้างบนนะเพราะว่าข้างบนนู้นมัน
เด็ดเด็ด
มันเด็ดมันเด็ดนะมันเคยมาแล้วรู้เรื่อง นี่คนเราจะแยกถุงนะเดี๋ยวมาดูกันว่าฝั่งไหนจะสวยกว่าทุกคนไป let's go ที่มึงแยกคลิปเพราะว่าปลาสองฝั่งไม่เหมือนกันทุกคน
ดี
อยากให้ดูชัดๆแล้วก็อยากให้ตากล้องเหนื่อยด้วยทุกคน
ฝั่งนี้สีอะไรอะบัง
เออ
บังไม่มีทางเดินนี่มีแต่ปลิง
อะไรนะ
มันมีปลิงอะ
ดอกแรกก็ได้แล้วทุกคนนะปู
โอ้
อะไรปิงนะกล้อง
ไม่มีพื้นให้ยืน
เดินได้ทางนี้ตากล้องมา
ไหนวะ
ตากล้องมาเหมือนบอกเลยของใจอยู่เลย
ลืมไปใส่ขาสั้นมาไม่ได้ถ่ายกับบางนาน
อุ้ย จริงเหรอ
ใช่
มากับเมียต้องบุกอย่างไรนะ
ไปบ้างตอนเช้าตกหมึก
อุ้ยโหวตตากล้องโหวตตามนี้
วันเสาร์
ตากล้องโหวตตามวังนี้มาดูแต่ปลามันอยู่ไหนแล้วนี่
ไหนบ้าง ตกโอ้ยแล้วแล้วแล้ว
นู่นโหวตนู่นตากล้องสองโหวตเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าปลาไม่รู้อยู่ไหนมาแล้ว
อืม
ได้ตากล้อง
โอ้โห
ตักเล่นเล่นยังได้ดูโอ้โห
เฮ้ยสีนี้ก็สวยวะนะ
อุ้ยฝั่งนี้เหรอเดี๋ยวใส่ใส่ถุงนี้ก่อนนะจะได้ดูชัดนะ
ใช่
อุ้ย มีโหวตทุกคนอุ้ยฉีกขวา
อุ้ย แก้มแดง
อุ้ยไม่แดงแก้ม่วงแก้ม่วง
ไม่แก้มแดงหางแดง
ม่วง
ม่วงเอามั่ว
ม่วงอยู่คนเดียวมันอยู่ อุ้ยตักเล่นๆเกือบได้นะตากล้องคนนี้ อุ้ยยังอีกข้างหน้า
โอ้โห
นี่ตากล้องข้างหน้ามีหมดอีกแล้ว
วอดร้อย
อืม มันไม่ได้แต่ว่าตากล้องเหรอ โอ้โหโคตรเยอะ โอ้โหไม่มี
เราจะไม่ลงมานะทุกคน
ลงชัด
เรากลัวปลิง
ๆไม่มีตีนตากล้อง
<laughs> เจ็บเจ็บไม่จำบ้าง
โอ้ย อะไรนะ
อันนี้เจ็บแล้วจำบ้าง
อ๋อเจ็บเลยบ่อยใช่ไหม
ใช่
ทำไมไม่เห็นไม่จำวะ
บ้างใส่ขายาว
ไม่ใช่นี่โทรหลอนนะ เนี่ยตากล้องวอด
<laughs> โดนหลอนบ่อยเกิน
โอ้ไม่ได้ตากล้องตรงนี้เสียดาย
อุ้ยไม่ได้
ทำไม
เหมือนมีรอยคนมาไหมบางนี่
โอ้โหตากล้องกบโคตรใหญ่ได้ปลาด้วย
กบอะไรอะ
ได้มาแล้วได้ปลา
ลูกออสเหรอ
ลูกป๊อปเขียวๆไม่ให้กบเลยนี่
ไหนปะ
ออกมาเป็นกบเลยเมื่อกี้ไปแล้ว
เดินยาก
ได้มาตัวนะทุกคน เก็บก่อน ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูแบบชัดๆนะอันนี้เอาแบบ ที่เห็นไปก่อนโอ้ตรงนี้ก็วอด อือหือ โอ้ไม่พังอ่ะ ตากล้อง ตากล้องใจเย็นนะตรงนั้นมีวอดไหม
ไม่มีบางไม่มีดูแล้ว
แน่นะ
ไม่แน่
อย่าให้ต้องเสียชื่อนะตากล้อง แต่ว่าปลิงก็เยอะนะแถวนี้ ตากล้องเดินได้ไหมทุกคน
ฮะ อะไรเยอะนะ
ปลิง
เดินไปทางไหนดีเนี่ย
ไม่มีไม่มีมึงเห็นหรอก
<laughs> ไม่หลอก ทุกคนคอมเมนต์มาบังเอียดหลอกไหม
โอ้โหตากล้องปูโคตรเยอะที่นี่ พาไปไหนได้บ้างอะปู
ตกปลาช่อนบ้างทงเบ็ด
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับตกปลาช่อนปลาดุกได้
ไม่ตากล้องเดินมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้มาตรงนี้ก่อน
หาทางเดินก่อน ทุกคน
โอเค เพราะว่าเมื่อกี้น่าจะไปโดนเนี่ย
โดนต้นไม้ใช่ลืมกระถ่ายทุกคน
มามามา ไม่ไม่ไปต่อทุกคนไปต่อเฮ้ย
ดีนะหาหันมาดูพอดี
มีเจวอดตากล้องมีเจวอดนี่มาดูมาดูวอดวอดนี้
ไหน
มีคนอยู่ในพกเลยกะลาเลยตากล้อง
โอ้ยเห็นแล้วฟังเห็นแล้วแล้ว
โอ้ ยวอดนี้
ชัดแจ๋ว
น่าจะไม่ไปไหน อือ
อืมอุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอ้ยทุกคนอยู่ในนี้อื
กี่ตัวบ้าง
ตัวเดียวตัวเดียวอืมอืม
อืมสีสวยด้วย
อืม โอ้โหพ่อพันธุ์เลยทุกคน โอ้โหตากล้อง
ไซส์ใหญ่ด้วยไซส์ใหญ่
ตัวนี้สวยจริงอ่ะใช้ใหญ่ด้วยดูอุ้ย
ไซโลไซโล
อุ้ยตากล้องดู
อืม
โอ้โห
ดู
พ่อพันธุ์เลยตัวนี้เดี๋ยวใส่ใส่ใส่ตรงนี้กว่า
โคตรสวย
อยู่ในนี้เลยนะตากล้องนะ ทุกคนดูดิเอาตากล้องถ่ายดิโอ้
ดำปืด
ตากล้อง
อือหือ
อือหือ เป็นไงเข้ากลางดิตากล้อง
นี่คอกลางอยู่
นี่กลางกลางนี่กลางนี่นี่กลาง
อ๋อกลางนี่โอเค
เออโอเคนะ เน้นกลางไว้ตากล้อง
โอเคได้ได้
อุ้ย เจออยู่แบบนี้เลยนะทุกคน อือหือ ไม่ไปแล้วนะเกาะกลางตากล้องนะ
ไม่ไปอะ
อืมข้าม
คำคำจริง
อืมเฉพาะตรงนี้ก็มึงจัดไปแล้วดอกน้ำพริก มาทุกคนมาลุ้นกันต่อ
สองสาม ปลาเยอะมากเลย
อืมของแท้เลยทุกคน แต่ว่าคือเรื่องเปียกนี้ไว้ใจเงียบเลยนะ ขอชั่วโมงไปก่อนยืดสองห่าง อุ้ยได้ช่วยอ่ะแม่พันมา เก็บก่อน เดี๋ยวจะพาไปผสมกับที่บ้าน เดี๋ยวดูก่อน น่าสงสารเนาะ เล็ง เอาจริงเอาจังมากทุกคน บอกได้คำเดียวว่าตอนนี้เปียก
ร้างอ่ะใครบอกหมายบางร้างอ่ะ
เปียกถึงนั่งใคร ไม่อันนี้คือมึงอย่าดูเองนะทุกคน
นั่นแหละถ้าใครบอกบางร้างอ่ะบอกเลย
อย่าพูดแบบนั้นเดี๋ยวเขาแม่ไป
แต่เดี๋ยวเขาไม่ไปอ่ะ
ใช่เขาแม่ไปจับแล้ว อุ้ยตากล้องมึงจะเจออะไรแล้วนู่น
หันไปดูเมื่อกี้หาไม่เจอใช่หันหาไปดูแล้ว
จริงเหรอ
อืม
โอ้ตากล้อง
โอ้ย
สองตัวพ่อพันโอ้ย
โอ้ย
ตากล้องพ่อพันสองตัว
ดำปื๊ดบางแล้วนี่
โอ้ยสองคนนี้ทุกคนดู
สีสวยสีสวย
ตากล้องดูดู อืมตากล้อง
อืม
เดี๋ยวจับให้ดูในมือ
สีคมสีคม
แล้วใหญ่ด้วยนะตากล้องเนาะ
สีคมด้วยหางสวยด้วย
ดูตากล้องโอ้ย อืมใส่ถุง เนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นตัวใหญ่จะเยอะนะ ตากล้องดู
โอ้แล้วสีเข้มชัดมากเลยบาง
ไม่เชื่อตากล้องแล้วเดี๋ยวอย่าไปเชื่อตากล้อง ตากล้องพาเหยียดหลงไม่เดียว
เจอหมายนี้เป็นไง
หมดเลย
หมดเลย
เหยียดเก็บหมดตากล้องเดินได้ไหมทางนี้
หวังว่าจะเดินได้
เก็บตากล้องแข็งเนี่ย อย่าไปท็อปมันหลามนะตากล้องนะเก็บหมดแล้ว
ได้
โอ้ไม่ได้อุ้ยปวดแตกอะตากล้อง
โหดเกิน
อุ้ย
ถ้าได้นี่ตึง
นี่ปูโคตรเยอะ เอาไปทงเบ็ดได้เลยนะ
น่า ทงเบ็ดตกปลาดุกปลาช่อนนะ
อืม บอกเลยว่าอะไรเนี้ยของจริงอ่ะ เนี่ยเล่นขอบขอบนี้ก็เจอ เจอหมดเลยทุกคน เดี๋ยวมันจะเก็บ อุ้ย เก็บของดีไหมแล้วอีกหลัง โอ้โหเกือบนะตากล้องนะ เกือบได้แต่ไม่ได้ เดี๋ยวก็ไป
แต่หญ้าข้างหลังไม่มีแล้วละบางเตียนละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปทางนู้นเดี๋ยว อันนี้เราเก็บแค่บริเวณนี้พอ เพราะข้างหน้านู้นไม่มีง่าย
ใช่ใช่ เราต้องไปที่ท้ายบ่อตรงนั้นอะ
ใช่ใช่ท้ายบ่อนี่ โอกาสจะพบของดีแบบที่คลิปเก่า
ของดี
คลิปที่แล้วทุกคนนี่ไม่เคยได้สามพันตัว
ที่ของปีที่แล้วนะทุกคน
ตักเดียวสามพันตัวอุ้ยอุ้ยแม่พันอีกแล้วทุกคนเจ็บ เฮ้ยลูกมันลูกมัน เฮ้ยใครอะไรแต่ก็
ไข่กบหรือเปล่า
ฝั่งขวาก็จะมีตัวใหญ่เยอะกว่านะฝั่งนู้นจะมีตัวเล็กใช่
ใช่แต่มันจะชุกชุนกว่าฝั่งนู้น
เดี๋ยวเรา เราไล่ช้อนกลับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อีกไหมทุกคน แต่ว่า ถ้าเราตั้งใจดูเราอาจจะตักได้ หรืออาจจะไม่ได้ก็ได้นะ ดูทุกคนเนี่ยจะตักตรงนี้ ที่คิดว่าจะมี
แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่มี
อุ้ยมีอ่ะตากล้องได้ไม่พันหลัง เก็บหมดเก็บหมด
มีเฉย ก็ตึงมา
ตึงแล้วตอนนี้ตึงหลังนะ
หนักปลา ปลาเยอะเกิน
อุ้ยหนักปลาว่ะตากล้องบอก
หนักปลา
ตรงนี้น่าจะมีอีกอยู่นะ โอ้โหไม่ได้ แต่เด็ก มีปิงเกาะไหมตากล้อง
ไม่แน่น่าจะมี
ไม่น่ามีนะอย่างนี้
ใช่เหรอคนเดียวนั่นน่าจะมี
ใช่เพราะเหงียบตึงมาก เฮ้ยมีกางคกตากล้องไม่ใช่ไม่ใช่ปลาช่อน เฮ้ยตรงนี้
บางหาไซส์สวยๆมาตกช่อนได้
เฮ้ย จริงเหรอ
ใช่
จะเอาเหรอ
เอาบางเอาเอาเอา
จะเอาเหรอตากล้อง
ได้ถ้าถ้าได้ก็เอา
เอาเลย เอาลูกกบอ่ะ
เอากบอะไร เอาลูกกบอะไร
โอเคทุกคนเราจะเดินสุดลำไหมนะ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปอุ้ย ไม่น่าจะกบนะตรงนั้นอ่ะ เนี่ยตรงนี้เนี่ย ไม่มี เนี่ยขอบขอบเนี่ย อุ้ยได้เว้ย
แม่พันนะบัง
ใช่น่าจะไม่ร้อยตัวนี้ ไม่ถึงพัน
ไม่ถึงพันนะ
นี่กี่นาทีนะตากล้องปิดไปชั่วโมงนั้นเมื่อกี้
ปิด ปิดกล้องไปนานมากไม่รู้หยุดถ่ายตั้งแต่ตอนไหน
ใช่ใช่ทุกคน
อืม
อุ้ยตักเล่นๆนะทุกคน อุ้ยวอด อุ้ยวอดอุ้ย อุ้ยวอดไม่โตปลา ชิบหายนะ อุ้ยวอดจริง อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยวอด
ได้เฉย
อุ้ยวอดเป็นคู่อ่ะ
วอดกลางบอ
วอดกลางบ่อคน เป็นคู่อ่ะทุกคน อืม โอเคมาทุกคน
ให้ ให้ดูแป๊บเดียวด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคน วอดข้างบ่อ โอ้
อู้หูย
ยสอง วอดข้างบ่อหมดแล้ว ทุกคนถ้าว่าถ่ายดีไม่ดีก็โทษตากล้องนะ อย่าโทษมึงอย่านะ
ตากล้องเดินลำบากต้องขออภัยด้วย หมายสุดเกิน
ทุกคนไม่ต้องคิดมาก เอาเหยียดไอ้ช้อนก็ดีใจแล้ว อืม อุ้ย มาตากล้องมาจะไปคลิปอ่ะ โอเคทุกคนไป ถือว่า อันนั้นรุนล้านนะ
ถือว่าคัน
ทันเหรอ
คัน
ทุกคนนี่ ตากล้องดู
โอ้โคตรเยอะ
ดูตรงนี้ เออดูตรงนี้ก่อน อือเออดูตรงนี้ นี่อันนี้เลยทำอันนี้ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆได้ป่ะ เดี๋ยว โอเคทุกคน เป็นไง เจ๋งเป้งครับน้องๆเดี๋ยวเรา เราเดินหรือว่าขี่รถไปแล้ว
ขับรถไปได้ปะ
ไม่รู้ไม่ได้น่าจะเดินไปทางนี้นะโอเค ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วตามไปดูคลิป ที่สามกันทุกคนว่าข้างบนนู้นจะเจอพ่อพันธุ์ไหมทุกคนโอเค นี่ไงเราไปก่อนที่นี่เป็นน้ำพุสวย เต็มระบบ